อินโดนีเซียเกิดภูเขาไฟระเบิดอย่างกระทันหัน ในประเทศไทยจู่ๆก็มีคนตายเกิดขึ้น องค์การอนามัยโลกประกาศว่าโลกกำลังเข้าสู่สถานการณ์วิกฤตและอันตรายในระลอกที่ 2 จากการแพร่ระบาดโควิด -19 การปะทะกันระหว่างอินเดียกับจีนกำลังเกิดขึ้น ใครไปเชื่อสิ่งเหล่านี้มันเกิด บางคนก็หาว่าผมเป็นพ่อหมอ นะครับเป็นหมอดู ทำไมพูดทีไรตรงทุกทีเตือนทุกครั้งโดนทุกครั้ง ปรากฏว่าตอนนี้ในประเทศไทย กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงพรรคการเมืองสองพรรคการเมืองคือพลังประชารัฐและรวมพลังประชาชาติไทย ถาม ว่าแสงของสุริยคราสหรือสุริยุปราคาโดนตัวเราแล้วจะทำให้เราคนดีคนดวงดีกลับกลายมีเคราะห์ไหมไม่ใช่ ไม่ทำให้มีเคราะห์มีแค่อะไรหรอก สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมทั้งทางนอกและในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจนะฮะประเด็นที่น่าสนใจตอนนี้คนไทยก็ตื่นนะฮะตื่นสุริยคราสหรือสุริยุปราคา ตื่นกันใหญ่โตเลยนะครับบอกว่าแสงจะมาเข้าตัวเองแล้ว ปรากฏว่าจะทำให้มีเคราะห์มีโศกมีโรคมีภัย จริงหรือเปล่ามีคนตั้งคำถามกับผมแบบนั้น นะครับในวันเดียวกันก็เกิดปรากฏว่ามีนักร้อง <coughs> ท่านหนึ่งเกิดเสียชีวิตขึ้นมา อินโดนีเซียเกิดภูเขาไฟระเบิด องค์การอนามัยโลกประกาศเตือนฮะ ว่าโลกกำลังเข้าสู่ วิกฤตหรืออันตรายในเฟสที่ 2 เพราะว่าการแพร่ระบาดโควิด -19 ทะลุเกือบ 9 ล้านคนแล้ว นะครับ เหตุการณ์ตามแนวชายแดนระหว่างจีนกับอินเดียเกิดการปะทะมีคนตายกว่า 20 คนที่ผ่านมา การตื่นครั้งนี้เกิดขึ้นในเชิงวิทยาศาสตร์ก็บอกว่าสุริยุปราคาหรือสุริยคราสนะครับเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อดวงอาทิตย์ดวงจันทร์และโลกโคจรมาอยู่แนวทางเดียวกัน นะครับ ดวงจันทร์จึงบังแสงอาทิตย์สอดส่องมายังโลกเป็นเหตุให้เห็นดวงอาทิตย์มืดมนเป็นบางส่วนหรือทั้งหมด คำว่าสุริยุปราคานะครับหรืออ่านว่าสุริยุปราคา นะครับแล้วก็สุริยคราสก็สุริยคราสนะครับซึ่งเกิดขึ้นวันที่ 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 จะเกิดตามธรรมชาติหนึ่งในประเทศไทยเรียกว่าสุริยุปราคาคนไทย เรียกคำปรากฏการณ์นี้ว่าเกิดคลาดหรือสุริยคลาด คำว่าคลาดแปลว่าการกินการจับการกลืน สุริยุปราคาครั้งนี้เงามัวของจันทร์สัมผัสผิวโลก ระหว่าง 10:46 น.ถึง 16:32 น. 34 น.ตามเวลาประเทศไทย ศูนย์กลางเงาที่ทำให้เกิดสุริยคราสแหวนสัมผัสผิวโลกประมาณ 11:48 น.ถึง 15:32 น.บริเวณที่เห็นสุริยปราคาบางส่วนได้แก่ส่วนใหญ่ของแอฟริกาทางตะวันออกเฉียงใต้ของยุโรปเอเชียตอนเหนือของมหาสมุทรอินเดียบางส่วนทางเหนือของออสเตรเลีย ด้านตะวันตกของมหาสมุทรแปซิฟิก สมัยก่อนคนไทยเชื่อว่าเกิดจากองค์เทพองค์หนึ่งหรือราหูเกิดการโกรธที่พระอาทิตย์พระจันทร์นะครับฟ้องร้องพระอินทร์ว่าพระราหูกระทำผิดกฎของสวรรค์ คือแอบไปกินน้ำอมฤตทำให้เป็นอมฤตนะครับพระอินทร์จึงลงโทษตัดลำตัวราหูออกเป็นสองท่อนราหูจึงแค้นจึงไล่อมพระอาทิตย์และพระจันทร์จึงเกิดความเชื่อลักษณะเช่นนี้ขึ้น ดังนั้นเมื่อเกิดสุริยุปราคาครั้งใดผู้คนก็จะช่วยกันตีกองของร้องเป่าตีเคาะเกาะไม้ตีปี๊บเสียงดังขับไล่ราหูให้ปล่อยพระอาทิตย์และดวงจันทร์ อย่างไรก็ตามข้อความดังกล่าวข้างต้นเป็นความเชื่อถือแต่โบราณของคนไทยนะฮะนับร้อยมาร้อยปีเป็นต้นมาจนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาค้นพบ เกิดปรากฏการณ์นี้ ดังคำอธิบายในพจนานุกรมนะครับศัพท์ภูมิศาสตร์ฉบับบัณฑิตราชสถานนะครับได้อธิบายความหมายไว้ว่าคำว่าสุริยุปราคาหรือสุริยคราสตรงกับภาษาอังกฤษนะครับคือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในดวง อาทิตย์ดวงจันทร์และโลกโคจรมาอยู่ในแนวเดียวกันขณะนั้นดวงจันทร์อยู่ใน ตำแหน่งระหว่างดวงอาทิตย์กับโลกบดบังพระอาทิตย์ที่ส่องสว่างมายังโลกทำให้เกิดเงาและมัวปรากฏอยู่บางพื้นที่ของโลกชั่วขณะ บริเวณนี้จะเกิดสุริยุปราคาถ้าอยู่ระหว่างห่างเงามืดออกไปจะเกิดสุริยุปราคาบางส่วนบางครั้งดวงจันทร์ก็อยู่ห่างจากโลกมากระยะเงานะครับ สืบทอดนะครับ ไม่ถึงบนโลกทำให้การมองเห็นดวงอาทิตย์ได้เรียกว่าสุริยุปราคาวงแหวนที่มาจากจำเรียงจันทรประภานะครับนี่อ้างอิงให้เห็น คุณส่วนจำได้ไหม ผมเคยเรียนไว้ พูดติดต่อกันมาเป็นอาทิตย์นะบอกว่า 21 มิถุนายน พุทธศักราช 2563 ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้น ถ้าท่านไปดูสถิติให้ดี อินโดนีเซียเกิดภูเขาไฟระเบิดอย่างกระทันหัน ในประเทศไทยจู่ๆก็มีคนตายเกิดขึ้น องค์การอนามัยโลกประกาศว่าโลกกำลังเข้าสู่สถานการณ์วิกฤตและอันตรายในระลอกที่ 2 จากการแพร่ระบาดโควิด -19 การปะทะกันระหว่างอินเดียกับจีนกำลังเกิดขึ้น ใครไปเชื่อสิ่งเหล่านี้มันเกิด บางคนก็หาว่าผมเป็นพ่อหมอ นะครับเป็นหมอดู ทำไมพูดทีไรตรงทุกทีเตือนทุกครั้งโดนทุกครั้ง ปรากฏว่าตอนนี้ในประเทศไทย กำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงพรรคการเมืองสองพรรคการเมืองคือพลังประชารัฐและรวมพลังประชาชาติไทย ถาม ว่าแสงของสุริยคราสหรือสุริยุปราคาโดนตัวเราแล้วจะทำให้เราคนดีคนดวงดีกลับกลายมีเคราะห์ไหมไม่ใช่ ไม่ทำให้มีเคราะห์มีแค่อะไรหรอก มันเป็นปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์ แต่ปรากฏการณ์ทางวิทยาศาสตร์จะส่งผลต่อภัยธรรมชาติจึงเป็นที่มาของการภูเขาไฟระเบิดในอินโดนีเซียในวันเดียวกัน และส่งผลต่อชีวิตของมนุษย์จึงเป็นที่มาของนักร้องเสียชีวิตอีกหนึ่งราย หลังจากนี้เราจะเห็นอะไรเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ซึ่งตอนนี้คงเห็นชัดว่าในประเทศไทยกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในสหรัฐอเมริกาก็กำลังเปลี่ยนแปลงมีการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาเกิดขึ้นซึ่งเหตุการณ์อย่างนี้ในเชิงสถิติจะเกิดขึ้นในระยะเวลาเท่าไหร่7 ปี ที่ผ่านมาลักษณะเดียวกันเคยเกิดขึ้นลักษณะอย่างนี้มาก่อนไหม เกิดขึ้นหลังจาก 24 มิถุนายน 2475 ที่พันเอกพระยาพหลพลพยุหเสนาศาสตราจารย์ดร.ปรีดีพนมยงค์ ทำการยึดอำนาจ ใช้กำลัง 99 นายยึดอำนาจเมื่อ 24 มิถุนายนเวลา 9 นาฬิกา เวลา 6 นาฬิกาหรือยามย่ำรุ่งยึดอำนาจในรัชกาลที่ 7 จับพระบรมวงศานุวงศ์เป็นตัวประกัน จากวันนั้นจนถึงวันนี้วันนี้วงจรกลับมาอีกรอบหนึ่ง จนเป็นที่มาของการเคลื่อนไหวทางการเมืองของกลุ่มที่เรียกร้องอำนาจของคณะราษฎรคืนมาต้องการสมบัติคณะราษฎรเคลื่อนไหวและมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองเรียกร้องอำนาจของคณะราษฎรเกิดขึ้น ในเชิงปรากฏการณ์ นั่นหมายความว่าในประเทศไทย ในต่างประเทศก่อน ในต่างประเทศจะเกิดความวุ่นวายอย่างที่เห็นโควิด -19 จะพุ่งสูงขึ้นและหนักขึ้นกว่าเดิม ผมเคยเรียนเตือนไว้ในเชิงสถิติ ว่าจะเกิดคนล้มป่วยเนี่ยมากกว่า9 ถึง 10 ล้านคนเลยทีเดียว ตอนนี้ก็เกือบละ9 ล้านกว่าไอ้8 ล้านกว่าละ เกือบ9 ล้าน8 ล้าน 9แล้ว นะครับหมื่นอีกไม่ถึงหมื่นคนก็ทะลุละ นั่นนี่ผมประเมินเชิงสถิติไว้ และมีโอกาสจะมากกว่า9 ถึง 10 ล้านคนไปด้วยซ้ำไป นี่คือขั้นต่ำที่ผมประเมินไว้ สุริยคราสหรือสุริยุปราคาส่งผลกระทบอะไร ส่งผลกระทบต่อจิตใจ ส่งผลกระทบต่อธรรมชาติเพราะพื้นฐานนะ การขึ้นลงของพระจันทร์ หมุนกับโลกขึ้นลงต่อพระจันทร์มันส่งผลต่ออะไรจ๊ะน้ำขึ้นน้ำลงน้ำทะเลจะขึ้นน้ำทะเลจะลงก็อยู่ที่พระจันทร์ถ้าใครเรียนตั้งแต่วิทยาศาสตร์ตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ชั้นประถมมัธยมเขาก็สอนแล้ว พอพระจันทร์ถูกบดบังแน่นอนภัยธรรมชาติก็เกิดขึ้นเพราะมันเกิดสิ่งที่เรียกว่าไม่ปกติเกิดขึ้น จึงเป็นที่มาของ เหตุระเบิดของภูเขาไฟระเบิดในอินโดนีเซียและแน่นอนในประเทศไทยจะเกิดภัยธรรมชาติเกิดขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และแน่นอนในประเทศไทยก็จะเกิดขึ้นแน่นอนคือการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง จะเปลี่ยนแปลงด้วยการปรับคำตรี หรือจะเปลี่ยนแปลงรัฐบาลหรือเปลี่ยนแปลงการปกครองคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ผมเคยเรียนไว้ย้ำไว้ว่าถ้า ไม่ดำเนินการตามนี้มันจะเกิดความวุ่นวายหนัก กันยายนพุทธศักราช 2563 ยาวจนถึงตุลาคม รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จะชนะแต่จะระส่ำระสาย นี่ก็คงเห็นชัดมีการเคลื่อนไหวทางการเมืองมีการกระบวนการทางการเมือง การตื่นตอนนี้หมายถึงมนุษย์เรา การเคลื่อนไหวธรรมชาติจะส่งผลอะไรในเชิงสถิติ สิ่งเหล่านี้คือวิทยาศาสตร์นะครับไม่ใช่ความเชื่อไม่ใช่โหราศาสตร์มันส่งผลต่อจิตวิทยา ผลต่อจิตใจของมนุษย์และในเชิงสถิติมันจะต้องมีคนตาย ไม่มากก็น้อยไม่ต้องมีคนตายคนมีชื่อเสียงมันต้องตาย และจะเกิดการล้มป่วยและการตายเป็นจำนวนมาก ทุกครั้งผมพูดมันจะเป็นอย่างนี้มันยังมีตามเวลามี timing ของมัน คนตื่นมันเพราะว่าคนไทยแต่โบราณเชื่อว่าจะต้องตีฆ้องตีเคาะตีกระ ปงเปงปงเปงให้เกิดเสียงดังแล้วให้มันคลายออกมา จริงๆไม่ใช่มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ แต่การเป็นเรื่องของธรรมชาตินั้น มันเกิดขึ้น ก็เพราะว่าการโคจรของโลก พอการโคจรของโลกเกิดขึ้น สิ่งเหล่านี้จึงเกิดขึ้นเป็นเรื่องปกติ นะครับ ผมถึงเรียนหุ้นส่วน นะครับว่าการเกิดสุริยุปราคา หรือการเกิดสุริยคราส ทุกอย่างมีจังหวะเวลามีสถิติ เป็นวิทยาศาสตร์แต่คุณ ได้เคยศึกษา จับสถิติสิ่งเหล่านี้ไว้หรือไม่ มันไม่ได้เป็นเรื่องที่งมงายไร้สาระ แต่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริง แสงของพระจันทร์มาสัมผัสเราแล้ว ในขณะที่เกิดสุริยคราสจะทำให้เราดวงตกดวงซวยหรือไม่ใช่ แต่มันเกิดจากสถิติการเปลี่ยนแปลง คนสมัยโบราณนะครับเชื่อแบบนั้นเพราะไม่สามารถควบคุม นะครับเรื่องของแสงภัยธรรมชาติน้ำท่วม นะฮะ แล้วมีคนตายได้เขาก็เลยเชื่อว่าแสงมันนั่นแหละคือต้นเหตุแต่ความจริงไม่ใช่ เพราะว่า มีการเคลื่อนตัวผิดปกติของดวงดาว พอมีการเคลื่อนตัวปกติผิดปกติของดวงดาวสิ่งที่ตามมามันก็ต้องเกิดภัยธรรมชาติคนจึงตายไปจำนวนมากไง ในเชิงโหราศาสตร์ ก็เป็นศาสตร์หนึ่งก็มีการจับสถิติมาวางว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นล่ะ จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบไหนไม่รู้มันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น และการเปลี่ยนแปลงนั้น ทางโหราศาสตร์อาจจะบอกได้ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นมันจะเป็นอย่างนี้ แต่ผมเรียนท่านผู้ชมว่าเรียนหุ้นส่วนนะ ถ้าให้เป็นไปตามหลักโหราศาสตร์และตามสถิติของโลกประเทศไทยจะต้องมีคนป่วยโควิด -19 อยู่ที่ประมาณ 400,000 คน ตาย นับหมื่นคน แต่ทำไมเราสามารถผ่านวิกฤตโควิด -19 มาได้ทราบไหมฮะ ลิขิตฟ้าหรือจะสู้ลิขิตตน มันอยู่ที่เราฮะถ้าเราเห็นอนาคตมันขับรถไปเห็นว่าโอ้นั่นเหวเราสามารถหลบมันได้เราสามารถแก้ไขปัญหามันได้ เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันได้ เราก็จะสามารถป้องกันไม่ให้เกิดได้ แต่ถ้าเราไม่รู้ไม่เข้าใจ เราก็จะเกิดความหวาดกลัวข้างหน้ามืดๆมันอะไรวะเนี่ยอะไรมันจะไปยังไงอะไรยังไงก็ไปไม่ได้ นะครับ สิ่งเหล่านี้ถึงเรียนท่านผู้ชมก็เรียนหุ้นส่วนนะ คุณผู้ชมมาใหม่ก็ต้องเริ่มทำความเข้าใจแต่หุ้นส่วนก็เข้าใจมันมีทุกอย่างมันเป็นศาสตร์และศิลป์ สิ่งเหล่านี้ เรียกว่ายุทธศาสตร์การเมืองการปกครองซึ่งเกี่ยวข้องกับนอกประเทศและในประเทศ นะครับเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็เป็นศาสตร์หนึ่งนะครับเรื่องโหราศาสตร์ก็เป็นศาสตร์หนึ่ง ซึ่งจะต้องนำมาวิเคราะห์และเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์ แล้วให้ตกผลึกแล้วเป็นยุทธศาสตร์ยุทธการและยุทธวิธีของประเทศไทยเพื่อที่จะเดินหน้า เรื่องสุริยคราส สุริยุปราคาเป็นปรากฏการณ์ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น เป็นธรรมชาติที่เกิดขึ้นและไม่เป็นภัยธรรมชาติที่ตามมา นั่นหมายความว่าอย่างไร นั่นหมายความว่าเราเอง นะจะต้องปรับตัวกับมัน แต่อย่าไปยอมแท้นะ อย่าไปยอมแท้อย่าไปยอมรับในสิ่งที่มันเป็น เราต้องวางตัวให้เป็นคนเหนือดวง ในยามที่ประเทศอื่นกำลังตกต่ำประเทศไทยกำลังดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับ ในขณะที่คนอื่นกำลังตกต่ำเราต้องดีขึ้นดีขึ้นตามลำดับเช่น คุณมีตังค์คุณรีบไปซื้อเลยอสังหาริมทรัพย์ก่อสร้าง รถยนต์เพราะมันกำลังถูก น้ำมันคุณรีบไปเติมเพราะมันจะถูก เป็นโอกาสของเรา ร้านโดนปิดคุณต้องทำไงขายออนไลน์ ทำ Grab Food ทำ Uber ทำอะไรของคุณก็ทำให้มันได้ประโยชน์ทำออนไลน์มันได้ประโยชน์ นั่นหมายความว่าเราไม่ยอมแพ้เราสู้กับมัน ทำตัวให้เป็นคนเหนือดวง อย่าให้ดวงมาเป็นคนกำหนดเราเราต้องเป็นคนกำหนดดวง อย่าให้คนอื่นมากำหนดเราแต่เราต้องเป็นคนกำหนดตัวเราเอง ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ได้ เรื่องสุริยคราสหรือสุริยุปราคา นะครับทางวิทยาศาสตร์เป็นเพียงปรากฏการณ์เท่านั้นปรากฏการณ์ธรรมชาติ แต่ถ้าจับสถิติได้เราจะรู้ ว่าสิ่งเหล่านี้มีอิทธิพลต่อจิตใจของเราแต่ในทางกลับกัน เราต้องปรับสิ่งที่มีอิทธิพลต่อเราพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสเพราะในดีย่อมมีเสียและในเสียย่อมมีดีอยู่เสมอ ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานี ขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ทุกโมงทุกยาม ทุกความรู้สึก ทุกความสำนึก ทุกลมหายใจ ด้วยปณิธานที่แสนยาวไกล ยอมขอพลีกายพลีใจแทนคุณแผ่นดิน แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นค่าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล แม้ใจต้องเจ็บ แม้กายต้องเสี่ยง ก็ขอแค่เพียงเป็นข้าเคียงบาททุกชาติไป ด้วยความภักดี ที่แสนภูมิใจ ตราบถึงชีพวายพลีกายจนวันสิ้นลม รัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราชาวไทย รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาลรัฐบุรุษในตำนานสองรัชกาลห้าแผ่นดิน ผู้คอยปกป้องแผ่นดินให้เราอุ่นใจ รัฐบุรุษในตำนานชายชาติทหารผู้ยิ่งใหญ่ ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล ผู้เดียวเพียงหนึ่งในใจไทยตลอดกาล